MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สิ้นสุดการรอคอยกับ Back on Track Planner สมุดจดรุ่นใหม่ปี 2021 จาก Mission to the Moon ผมอยากชวนทุกท่านกลับมาจดบันทึกชีวิต เปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดีที่สุด ทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน Back on Track สู่เส้นทางที่คุณอยากได้ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Mission to the Moon ขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoonPodcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ทุกวันนี้เนี่ย โจทย์ของการทำธุรกิจนี่มันก็มี requirement ที่หลากหลายเพิ่มขึ้นมากจากสมัยก่อนนะฮะ โจทย์หนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่คนพูดถึงเยอะ ในช่วงหลังๆนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคนเนี่ยให้ความสำคัญเยอะขึ้นด้วยเนี่ย ก็คือเรื่องของ sustainability นะครับพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านนะครับซึ่งมันก็มีทั้งเรื่องความเสี่ยงแล้วก็โอกาสในเวลาเดียวกันนะความท้าทายมันมาใน2มุมนี้เสมอเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ หนึ่งในโจทย์ที่เป็นโจทย์ต้องบอกว่าเป็นโจทย์สำหรับอนาคตเลยแต่ว่าเราพูดกันถึงเยอะในปัจจุบันนี้ก็คือ เรื่องของการขับเคลื่อนองค์กรยังไง ให้ sustainable นะครับ ซึ่งไม่ฟังดูเหมือนจะทำง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะมากนะฮะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ถูกใส่ลงไปในเป้าหมายหลักขององค์กรเช่นไม่ได้ถูกใส่ลงไปใน OKR หรืออะไรอย่างเงี้ย มันยากมากเลยที่จะทำให้องค์กรเนี่ย sustainable ได้ นะครับ เวลาเราพูดถึง sustainability หรือว่าความยั่งยืนเนี่ย นอกจากเรื่องของกำไรเนี่ยนะครับ ซึ่งโอเคบริษัทก็ต้องมีกำไรเนาะเพราะว่าไม่งั้นก็ อยู่ไม่รอดเหมือนกันนะครับความยั่งยืนมุมหนึ่งกำไรก็เป็นความยั่งยืนมุมหนึ่งนะ ประเด็นหลัก ที่ธุรกิจต้องคำนึงถึงนอกเหนือจากกำไร ก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ แล้วก็โลกหรือว่าเราอาจจะบอกได้ว่าสิ่งแวดล้อมก็ได้นะฮะ กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยจากเดิมที่เราจะมองเรื่องของกำไรอย่างเดียว ตอนนี้มันก็เลยต้องปรับเปลี่ยนไปด้วยนะฮะซึ่งอันนี้มันต้องไปทั้งองค์คาพยพนะมันไม่ใช่ว่าแบบอ้าวเราตั้งแผนกขึ้นมาแล้วก็ ให้คนนี้ดูไปว่า จะทำยังไงให้บริษัทเรา sustainable อย่างเงี้ย มันคงไม่ได้ออกมาในรูปแบบนั้นนะครับเป้าหมายของการทำธุรกิจที่ยั่งยืนก็คือการสร้างผลกระทบเชิงบวก ต่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง นะฮะ ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วย หากองค์กรของเราเนี่ยล้มเหลวในความรับผิดชอบนี้เนี่ย มันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ความเสื่อมโทรมสิ่งแวดล้อมนะครับความไม่เท่าเทียมกันในสังคมรวมไปถึงอาจจะเกิดความขัดแย้งในพื้นที่ได้เราก็เคยเห็นตัวอย่างในอดีตมาพอสมควรอยู่แล้วนะครับดังนั้น อะไรคือวิธีการสร้างกลยุทธ์ทางธุรกิจที่สอดรับกับความยั่งยืนนะฮะวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันในหลายประเด็นนะครับหนึ่งเนี่ยเราต้องประเมินปัญหาแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ก่อนนะอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะฮะคือก่อนจะเริ่มลงมือทำอะไรเนี่ยนะฮะการผลักดันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องประเมินก่อนว่าไอ้ความยั่งยืนเนี่ย มันแปลว่าอะไรสำหรับเรา นะฮะ สำหรับทีมงานของเราแปลว่าอะไรสำหรับบริษัทของเราแปลว่าอะไร สำหรับอุตสาหกรรมของเราความยั่งยืนแปลว่าอะไรสำหรับลูกค้า นะครับ คำว่าความยั่งยืนคืออะไรนะครับ โดย เราก็ต้องพิจารณาปัญหาที่แต่ละกลุ่มเห็นว่ามีความสำคัญ เพื่อเป็นแนวทางในกระบวนการ ที่จะหา วัตถุประสงค์ให้เจอนะครับ เรายกตัวอย่างกันแล้วเราลองถามคำถามง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ องค์กรเราเนี่ยสร้างขยะมากขนาดไหน นะฮะ หรือผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อจะช่วยเหลือใครบางกลุ่ม ไหมนะครับ บริษัทของเรามีผลกระทบหรือว่ามีบริบทอย่างไร ต่อชุมชนท้องถิ่นบ้าง ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างคำถามซึ่งจริงๆมัน list มาเนี่ย ก็จะมีเยอะมากนะฮะเราก็ลองนึกคำถามดูว่า ใน บริบทของความยั่งยืนเนี่ย องค์กรเราตอบคำถาม ประเภทนี้ว่าอะไร นะครับ ข้อที่2คือการสร้างพันธกิจขององค์กรนะครับ คือคำว่าพันธกิจเนี่ยมันจะช่วยนิดหนึ่งในเรื่องของการลงมือทำให้เกิดขึ้นจริงนะครับโดยคำแถลงพันธกิจเนี่ย มันควรจะสอดคล้องกับหลักการ 5W นะครับ Who What When Where Why ซึ่งจะช่วยชี้แนะ ได้ว่าเหตุใดนะครับ เราถึงลงมือทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับธุรกิจที่มีพันธกิจชัดเจนเนี่ยนะครับเช่นพาตาโกเนียนะครับเราเคยพูดถึงพาตาโกเนียในหลากหลายแง่มุมเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ทำพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬา outdoor นะครับปีนเขาเนี่ย พันธกิจของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ไม่ก่อให้เกิดอันตรายโดยไม่จำเป็น ใช้ธุรกิจเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและดำเนินการแก้ปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อมนะฮะ โดยเขาสามารถบอกได้ว่าเขากำลังให้คุณค่ากับอะไรแล้วก็ดำเนินการอย่างไรกับค่านิยมเหล่านั้นพาตาโกเนียเป็นแบรนด์ที่ แคมเปญของเขาแต่ละอันเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์เยอะมากแล้วก็ ผูกกับพันธกิจอย่างชัดเจนเลยนะยกตัวอย่างคุณจะไปซื้อสมมติแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันมีแคมเปญที่ทำให้คุณรู้เลยว่าแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ย นะต้นทางของมันตั้งแต่วัตถุดิบย่อยสุดเลยเนี่ยมันเดินทางมาจากไหนนะฮะ สร้าง carbon footprint ไปเท่าไหร่นะครับต่างๆนานาเหล่านี้ซึ่งเนี่ยมันก็สอดคล้องกับพันธกิจที่เขาวางไว้นะครับ ข้อที่3คือสร้างกลยุทธ์ของตัวเองนะฮะ ในการกำหนดกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ยั่งยืนเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องแน่ใจว่าองค์กรของคุณเนี่ยยังคงทำกำไรได้นะครับเพราะคงปฏิเสธไม่ได้ว่ากำไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจอยู่ได้นะครับ แต่การได้มาซึ่งกำไรก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจแต่ละองค์กรด้วยซึ่งหากเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคุ้นชินกับการนำเงินไปทำกิจกรรมพวก CSR นะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์อันสวยหรูถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมขององค์กร แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับส่งผลให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ว่าหากมีเรื่องใดที่สังคมรู้สึกเคลือบแคลงใจนะครับ ก็อาจจะถูกขุดคุ้ยจนไม่มีชิ้นดีได้แน่นอนว่าไม่ดีต่อภาพลักษณ์องค์กรแน่นอนนะฮะดังนั้นเนี่ยความจริงใจที่จะดำเนินธุรกิจไปพร้อมๆกับการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม จึงนับเป็นการสร้างความพึงพอใจ แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทุกฝ่ายนะครับ โดยองค์กรอาจจะเริ่มจากการทำเรื่องง่ายๆภายในกันก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยต่อขยายเป็นกลยุทธ์ที่ใหญ่ขึ้นตามศักยภาพ เพื่อเห็นภาพนะครับขอยกตัวอย่างนะฮะ โดยทั่วไปเนี่ยบริษัทมักเปิดไฟไว้ด้วยเหตุผลว่าเดี๋ยวก็มีคนมาใช้ต่อแต่ลองนึกดูว่าจะประหยัดพลังงานได้ขนาดไหนนะครับถ้าเกิดว่า คนที่เดินออกจากห้องเป็นคนสุดท้ายต้องปิดไฟทุกครั้งนะฮะนี่เป็นการสร้างนิสัยเล็กๆนิสัยดีๆที่ช่วยพัฒนาต่อยอดเป็นเรื่องอื่นที่ใหญ่กว่านั้นได้นะครับ หรือว่าจากการศึกษาของ Unilever เนี่ยพบว่าผู้บริโภค33%ต้องการซื้อสินค้าจากแบรนด์ที่ทำประโยชน์ให้สังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับแม้ว่าจะต้องจ่ายแพงกว่าก็ตามยุคนี้มันเป็นยุคที่เปลี่ยนไปละคนเนี่ยยอมจริงๆที่จะจ่ายแพงกว่าเพื่อที่จะซื้อสินค้าที่เขาเชื่อว่าดีกับโลกมากกว่า หากคุณไม่รู้จะไปทิศทางไหน สิ่งที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของกลยุทธ์ ที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพภายในองค์กรได้นะครับแล้วก็สามารถขับเคลื่อนคุณค่าทางสังคมไปพร้อมกับสิ่งแวดล้อมในระยะยาวได้ ข้อที่ 4 ผลลัพธ์ของมันนะฮะ มันเป็นเรื่องของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่ถูกพูดถึงและจะเป็นแรงจูงใจให้ทำสิ่งดีๆต่อไปแต่คุณจะต้องไม่ลืมทบทวนผลของการทำงานเป็นระยะด้วยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าวัตถุประสงค์และภารกิจและความคืบหน้ายังคงสอดคล้องกันอยู่ ผูกมันทั้งหมดเข้าด้วยกัน4ขั้นตอนนี้ตั้งแต่จุดประสงค์ไปจนถึงผลลัพธ์ จะเป็นการสร้าง ธุรกิจที่มีทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับ เมื่อวัตถุประสงค์กลายเป็นจุดมุ่งหมาย เรื่องราวที่ทรงพลังจะถูกสร้างขึ้น ภายใต้แผนการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยผลักดันผลลัพธ์ทำให้คุณเป็นผู้ขับเคลื่อนอย่างแท้จริง แม้ผลลัพธ์อาจจะไม่แสดงให้เห็นในทันที แต่เชื่อเถอะว่าหนทางสู่ความยั่งยืนที่แสนยาวนานนั้นสุดท้ายจะสร้าง Impact ให้กับสังคม นะครับ เพราะเรากำลังอยู่ในยุคที่เราต้องการจริงๆเราต้องการองค์กรที่สร้าง Impact กับสังคม เราต้องการองค์กรที่ตระหนักถึงปัญหา แล้วนั้นก็เป็นประโยชน์สูงสุดไม่ใช่เฉพาะกับองค์กร แต่จะเป็นกับทุกคนในองค์กรแล้วก็กับสังคมโดยรวมด้วยนะครับ เราต้องขอขอบคุณ HP นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีของเราใน EP นี้นะครับ HP ใส่ใจความยั่งยืน และอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในความยั่งยืนของ HP ก็คือ HP Planet Partners นะครับซึ่งเป็น หนึ่งในแคมเปญที่ HP ได้เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2000 นะครับโดยให้ชาวบ้านที่ประเทศเฮติรวบรวมนำขวดพลาสติกที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาขายให้กับ HP เพื่อนำกลับมาหลอมเป็นตลับหมึกใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนอกจากจะลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติแล้ว ยังช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้มาดูแลครอบครัวด้วย และยังทำให้เกิดการบอกต่อจนกลายเป็นการลดขยะและการลดมลภาวะให้กับประเทศได้ โครงการ HP Planet Partners สามารถผลิตตลับหมึกได้มากกว่า 3,000 ล้านชิ้นนะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับ จากการใช้พลาสติกรีไซเคิลกว่า 199 ล้านปอนด์หรือราว 90 ล้านกิโลกรัม ทั้งยังช่วยลดขยะพลาสติกได้รวมกว่า 1 ล้านขวดต่อวันเลยนะครับ ซึ่งเป็นการลดปริมาณพลาสติกที่ต้องขนส่งด้วยแทรกเตอร์หรือเทรลเลอร์ได้กว่า 5,000 คัน ส่งผลให้ธุรกิจนี้สามารถลดจำนวนขยะที่ต้องเผาหรือทิ้งลงมหาสมุทรได้อย่างมหาศาล อีกทั้งผู้บริโภคยังสามารถส่งคืนตลับหมึกของ HP ไปยัง HP Planet Partners เพื่อรีไซเคิลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ด้วย ซึ่งนอกจากจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนให้ผู้บริโภคได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโลกของเราด้วยนะครับ นี่ยังไม่รวมในปี 2016 ที่ HP ถือว่าได้ประสบความสำเร็จในการใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทน 100% และยังเดินหน้าต่อยอด บรรจุภัณฑ์กระดาษและผลิตภัณฑ์จากกระดาษแบบรีไซเคิลเพื่อลดการทำลายป่า นอกเหนือจากเรื่องตลับหมึก HP เนี่ยนะครับ ก็ยังได้มีการพัฒนาเทคโนโลยี PageWide ที่นอกจากจะทำให้ PageWide MFP สามารถพิมพ์งานได้รวดเร็วมากขึ้นแล้ว ยังพัฒนาตลับหมึกแบบ Pigment Base ทำให้งานพิมพ์ที่ออกมาสามารถกันน้ำแถมยังไร้กลิ่น ไร้ฝุ่นจึงไม่สร้างมลภาวะ รวมถึงลดการใช้พลังงานลง เทียบกับแบบปกติเนี่ยลดลงไปถึง 50% นะครับทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟกับผู้ประกอบการลงด้วยนะครับ เรียกได้ว่าทำแบบครบวงจรจริงๆคือคิดตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำเลยนะครับตอบโจทย์ผู้บริโภค มากๆนะฮะแล้วก็ ทำให้เห็นว่า sizing ของการทำงานมันไม่ใช่แค่เป็นโปรเจกต์ที่ทำมาเล็กๆ แต่มันส่งผล impact ต่อสังคมจริงๆ ต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับแล้วก็ผ่านการคิดบูรณาการแบบเป็นรูปธรรมนะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่องค์กรยุคใหม่ต้องคำนึงถึง sustainability แล้วเราจะมี business model ที่ยั่งยืนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2